โอเค โอเค สวัสดีชาว YouTube สวัสดีชาว Facebook ทุกท่านนะครับ คลิปวิดีโอคลิปนี้อยู่กับคนป่าเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาดัก ปลาซิว ปลาซิวเราเลี้ยงไว้ก็6เดือนนะครับ โอ้7เดือน7เดือน เริ่มจาก เราไปหาดักจากธรรมชาติมาครับแล้วก็ เอามาปล่อยไว้ในบ่อ ตอนนั้นได้มาก็ไม่เยอะหรอก ประมาณ10กว่าตัวครับ ทิ้งช่วงไป6เดือน ดุมออกลูกออกหลานครับ นี่ครับ ไซส์ก็ ถือว่าใหญ่ มากๆเลยครับ มอง 1.5 เซนครับ เข้าไม่ได้ครับ ดูหลุดก็มีครับ สวยงามครับ เดี๋ยวเย็นนี้ไปจัดเมนู ครับ มันก็หลุดนะครับหลุดออกครับ มองตามันเล็กขึ้น ถ้าได้สัก 1.7 น่าจะกำลังดีครับ นี่ครับนี่ครับปลาซิวเลี้ยงนะครับ เลี้ยงโดยอาหารปลาดุก อายุ7เดือนครับโอ้ดูมันร่วงครับ ได้ก็พอได้อยู่ ร่วงอีกโอ้ นี่ โอ้หลุดดีละ หลุด มันหลุดครับมันหลุดโอ้หลุดแล้ว ครูหน่อยครู ขอครูหน่อย หลุดไปก็หลายตัว 4-5 ตัวนะครับ โอ้นี่ครับ
เห็นเลย
โอเค
รถในคุเลยก็ได้เลย
นี่ครับนี่ครับ นี่ครับทุกท่าน จะหมดแล้ว
เนอะก็อยู่เลย เออ มัดทั้งยวงอ่ะ เออเกาะไว้ หมดเลย
โอเค
อย่างงี้ง่ายกว่า
ใช่ใช่ใช่ โอ้เป็นปลาเศรษฐกิจ น่าเลี้ยงครับ ใครมีบ่อ ว่างๆไว้ก็ลองพิจารณาดูได้ครับ ต้นทุนต่ำครับ หาดักจากธรรมชาติมาครับ ไม่ต้องไปซื้อพ่อแม่พันธุ์ครับ ให้เริ่มต้นจาก15ตัวครับ
บีบให้มันหลุด เดี๋ยวนะบีบจากหัวไป
ผ่านมา7เดือน เห็นผลเลยครับ นี้ ผลงานของเราครับวันนี้ครับ ปลาซิว ปลาซิวเลี้ยงไว้7เดือนครับ เห็นผลแล้วครับ นี่ก็ ในครัวกำลังทำครับ ซิวครับ ปลาซิวของแท้เลย สวยๆครับ
กิโลละ200ปลานี่อร่อยนะ ปลากระบุ
อันนี้เลี้ยงมาได้7เดือนแล้วเลย15ตัว จาก15ตัว ดักได้อะ ดูมันขยาย พันธุ์เร็วมากเลย โอเค โอเค